สวัสดีค่ะ โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 ซึ่งจะทำการแข่งขันผ่านช่องถ่ายทอดสดในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2023 จะมีการแข่งขันคู่ไหนบ้าง ตามเข้าไปชมในคลิปเลยค่ะ คู่แรกแข่งขันกันในเวลา 19:30 น.เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบเชลซี ช่องถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 เวลา 22 นาฬิกา อาร์เซนอลพบเบรนท์ฟอร์ด ช่องถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 เวลา 22 นาฬิกา คริสตัลพาเลซพบไบรตัน ช่องถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 4 เวลา 22 นาฬิกา ฟูลัมพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ ช่องถ่ายทอดสดทรูสปอร์ต 2 เวลา 22 นาฬิกาเช่นเดียวกัน เลสเตอร์ซิตี้พบท็อตแนมฮอตสเปอร์ ช่องถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 3 คู่สุดท้ายก็พบกันในเวลา 22 นาฬิกา เซาท์แฮมป์ตันพบวูล์ฟแฮมป์ตัน ช่องถ่ายทอดสด True Sport 7 และ ID Station ค่ะ และเพื่อนๆสามารถพบเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 ได้ที่ช่อง Smile Channel กับวันสบายๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ